ดีค่ะน้องๆ วันนี้เราจะมาเริ่มบทเรียนแรกในหน่วยเรื่องลมฟ้าอากาศกันนะคะ แต่ก่อนที่จะเข้าสู่บทเรียน ให้น้องๆพิจารณาภาพเหล่านี้ แล้ววิเคราะห์ดูสิคะว่าอากาศมีผลต่อการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตอย่างไรบ้าง สิ่งมีชีวิตจะดำรงชีวิตอยู่บนโลกได้ เพราะมีอากาศนะคะน้องๆ อย่างแรกเลยคือ มนุษย์และสัตว์ต้องการอากาศในการหายใจ ส่วนพืชก็ต้องการแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เพื่อช่วยในการสร้างอาหาร โดยทั่วไป สภาพอากาศจะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอนะคะน้องๆ ดังนั้น มนุษย์จึงต้องสนใจและศึกษาการเปลี่ยนแปลงของลมฟ้าอากาศล่วงหน้า เพื่อการประกอบอาชีพหรือดำเนินชีวิตได้อย่างเหมาะสมค่ะ ยกตัวอย่างเช่น การรับฟังสภาพอากาศก่อนเดินทางของนักบิน นักเดินเรือ และชาวประมง ส่วนชาวสวน ชาวไร่ ชาวนา ก็ต้องรับฟังสภาพอากาศก่อนเริ่มทำการเกษตร หรือแม้แต่คุณแม่ของน้องๆ ก็ติดตามสภาพอากาศก่อนที่จะซักเสื้อผ้าและเครื่องนุ่งห่มด้วยนะคะ น้องๆคงเข้าใจแล้วใช่ไหมคะ ว่าเรื่องราวเกี่ยวกับลมฟ้าอากาศนั้น เป็นสิ่งที่ใกล้ตัวเรามากๆเลย ดังนั้นเราจึงควรศึกษาข้อมูลของเรื่องราวเหล่านี้ ไว้เพื่อการใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันนะคะ และหัวข้อแรกที่เราจะทำการศึกษากัน ก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับเมฆ หมอก และฝนค่ะ ซึ่งในคาบนี้ เจมก็รับอาสาพาพวกเราไปพบกับพี่นักอุตุนิยมวิทยานะคะน้องๆ รับรองเลยว่า พี่นักอุตุนิยมวิทยาจะต้องมีข้อมูลดีๆเกี่ยวกับเมฆ หมอก และฝนมาฝากเราเพียบเลยล่ะค่ะ อย่ามัวรอช้าอยู่เลยนะคะ เรารีบไปพบกับพวกเขากันเลยดีกว่าค่ะ
สวัสดีครับพี่ อ้าวเจมมาแล้วเหรอ กว่าจะมาได้นะเรา นัดพี่ไว้สิบโมง นี่ปาเข้าไปเกือบเที่ยงแล้วเพิ่งจะมา โอ้ ผมขอโทษครับพี่ ก็วันนี้ฝนมันตกแรงมากเลยนี่ครับ ผมเลยต้องแวะหลบฝนกลางทาง เอาละเอาละพี่เข้าใจ ว่าแต่ผมสงสัยจังเลยครับพี่ ว่าเจ้าฝนเนี่ยมันตกลงมาจากฟ้าได้ยังไงกัน งั้นเดี๋ยวพี่จะอธิบายให้เจมส์ฟังเองว่าฝนเกิดขึ้นได้อย่างไร อืม แต่พี่ว่าก่อนจะไปถึงเรื่องฝนเนี่ย เรามาเริ่มกันจากการเกิดเมฆดีกว่านะ เจมส์รู้หรือเปล่าว่าเมฆเกิดขึ้นมาได้ยังไง ไม่รู้สิครับ เมฆก็เกิดจากการควบแน่นของไอน้ำในอากาศนะเจมส์ โดยเมื่อไอน้ำได้รับความร้อนก็จะลอยตัวสูงขึ้น และเมื่อไอน้ำกระทบกับความเย็นของอากาศที่อยู่เบื้องบนก็จะควบแน่นเป็นละอองน้ำเล็กๆ รวมกันอยู่เป็นกลุ่มบนท้องฟ้าน่ะ
ช่วงนี้ชี้แนะ เราเรียกอุณหภูมิณจุดที่ไอน้ำเกิดการควบแน่นกลายเป็นละอองน้ำว่าจุดน้ำค้างนะคะน้องๆ
แล้วเจมส์พอจะเดาได้หรือเปล่าว่าการรวมตัวกันมากๆของละอองน้ำในเมฆนั้นเนี่ยก่อให้เกิดปรากฏการณ์อะไรได้ อืม ขอผมคิดหน่อยนะครับ
น้องๆช่วยเจมคิดทีสิคะว่าเมื่อเมฆรวมตัวกันมากๆเข้าแล้วจะทำให้เกิดปรากฏการณ์ใดขึ้นระหว่างหมอกลงกับฝนตก คลิกเลือกคำตอบที่น้องๆคิดว่าถูกต้องได้เลยค่ะ เยี่ยมไปเลยค่ะ
ผมว่าทำให้เกิดฝนตกครับ ใช่แล้วล่ะเจมส์เพราะว่าฝนนั้นเนี่ยเกิดมาจากการที่ละอองน้ำที่รวมตัวกันเป็นก้อนเมฆเกิดการควบแน่นจนกลายเป็นหยดน้ำน่ะ และเมื่อหยดน้ำนี้มีน้ำหนักเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆจนไม่สามารถลอยอยู่บนก้อนเมฆได้อีกต่อไปก็จะตกลงสู่พื้นดินกลายเป็นฝนไงล่ะ ตอนนี้ผมก็รู้แล้วว่าเมฆกับฝนเกิดขึ้นมาได้ยังไง เอ๊แล้วหมอกล่ะครับพี่การเกิดหมอกเนี่ยเหมือนกับการเกิดเมฆแล้วก็ฝนหรือเปล่าครับ การเกิดหมอกจะคล้ายกับการเกิดเมฆนะเจมส์เพราะว่าหมอกนั้นเนี่ยเกิดจากการควบแน่นของไอน้ำจนกลายเป็นละอองน้ำเหมือนกันหมอกจะต่างกับเมฆก็ตรงที่หมอกจะเป็นละอองน้ำที่กระจายอยู่ในระดับใกล้พื้นผิวโลกน่ะ
คราวนี้เราก็ได้ทราบกันแล้วนะคะน้องๆว่าเมฆหมอกและฝนนั้นเกิดขึ้นมาได้อย่างไร และเพื่อเป็นการทดสอบความเข้าใจเรามาพักทำกิจกรรมสนุกๆในกิจกรรมต่างดาวต่างแดนกันก่อนดีกว่านะคะน้องๆ
ฟังคำอธิบายของพี่มาก็เยอะแล้ว เจมส์อยากจะเห็นการเกิดเมฆหมอกแล้วก็ฝนด้วยตาตัวเองดูบ้างไหมล่ะ อยากเห็นแน่นอนอยู่แล้วครับพี่ เรามาดูอุปกรณ์การทดลองกันก่อนนะเจมส์อุปกรณ์ในการทดลองนี้มีแค่สี่อย่างเท่านั้นเองก็คือ บีเกอร์ใส่น้ำ น้ำแข็ง จาน แล้วก็ตะเกียงแอลกอฮอล์ อุปกรณ์แค่สี่ชิ้นนี้เองเหรอครับที่เราจะนำมาสร้างทั้งเมฆหมอกแล้วก็ฝน พูดแบบนี้แสดงว่าเจมไม่เชื่อใช่ไหมล่ะว่าอุปกรณ์พวกนี้จะสร้างเมฆหมอกและฝนได้จริงๆ ก็ผมเป็นนักวิทยาศาสตร์นี่ครับพี่ใจเชื่ออะไรง่ายๆโดยที่ยังไม่พิสูจน์ได้ยังไง <laughs> จริงด้วยสินะถ้าอย่างนั้นพี่ว่าเราไปเริ่มลงมือทำการทดลองเลยดีกว่า ขั้นตอนแรกเราก็ต้องนำบีเกอร์ที่มีน้ำไปตั้งไฟก่อน ต้องรอจนกว่าน้ำจะเดือดเลยหรือเปล่าครับ ไม่ต้องหรอกเจมส์แค่พอให้มีไอน้ำเกิดขึ้นก็ใช้ได้แล้วล่ะ ผมว่าผมเห็นไอน้ำแล้วล่ะครับพี่ แล้วทีนี้ต้องทำอะไรต่อหรอครับ พอเกิดไอน้ำแล้ว เราก็จะนำจานที่มีน้ำแข็งวางอยู่ด้านบนมาปิดบนบีเกอร์ เอาละ คราวนี้เจมส์ลองบอกพี่ซิว่าเจมส์สังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง ตอนแรกพอเรานำบีเกอร์ไปตั้งไฟก็จะเกิดไอน้ำขึ้น จากนั้นพอเรานำจานที่มีน้ำแข็งมาวางบนบีเกอร์ก็จะทำให้เกิดหยดน้ำขึ้นใช่ไหมครับ เก่งมากเลยเจมส์เมื่อเราให้ความร้อนกับน้ำ น้ำก็จะระเหยกลายเป็นไอน้ำ และเมื่อเรานำจานที่มีน้ำแข็งมาปิดบนบีเกอร์ แล้วไอน้ำลอยขึ้นไปกระทบกับความเย็นจากน้ำแข็ง ก็จะทำให้เกิดการควบแน่น จนกลายเป็นหยดน้ำนั่นเอง อย่างนี้ก็เปรียบเทียบได้กับการเกิดเมฆหมอกและฝนในธรรมชาติเลยใช่ไหมครับ ใช่แล้วล่ะเจมส์ ขอบคุณมากเลยนะครับพี่ ตอนนี้ผมก็เข้าใจแล้วล่ะครับว่า เมฆหมอกและฝนนั้นเกิดขึ้นมาได้ยังไง ด้วยความยินดีเลยเจมส์ถ้าคราวหน้ายังสงสัยอะไรอีกก็มาถามพี่ได้เลยนะ
ทยาได้แบ่งเมฆออกเป็นสี่จำพวกนะครับ ตามระดับความสูงได้แก่ หนึ่ง เมฆชั้นต่ำ เป็นเมฆที่เกิดขึ้นที่ระดับความสูงไม่เกิน สอง กิโลเมตร มี สาม ชนิดนะครับ ดังนี้ เมฆสตราโตคิวมูลัส เมฆชนิดนี้นะครับ จะเป็นเมฆที่มีสีเทา ลักษณะเป็นก้อนกลมเรียงติดติดกัน ทั้งในแนวตั้งและในแนวนอน ทำให้เรามองเห็นเมฆชนิดนี้เป็นลอนเชื่อมติดต่อกัน เมฆสตราตัส เมฆชนิดนี้นะครับ เป็นเมฆที่อยู่ต่ำที่สุดเลย อยู่ในแนวนอนคล้ายหมอก หรือคล้ายแผ่นฟิล์มบางๆ ทำให้ท้องฟ้ามีลักษณะเป็นฝ้า มักปรากฏในตอนเช้ามืด ช่วงสายๆ หรือหลังฝนตกครับ เมฆนิมโบสตราตัส เมฆชนิดนี้นะครับ มีลักษณะเป็นแผ่นหนาสีเทาแก่สม่ำเสมอ ทำให้ท้องฟ้ามืดครึ้มแผ่กว้างออกไปไม่เป็นรูปร่าง ซึ่งเมฆชนิดนี้แหละครับ ก่อให้เกิดฝนตกอย่างต่อเนื่อง หรือก็คือเมฆฝนนั่นเอง เมฆจำพวกที่สองนะครับ เมฆชั้นกลาง เป็นเมฆที่เกิดขึ้นที่ระดับความสูง สองถึงหก กิโลเมตร มีอยู่สองชนิดนะครับ ดังนี้ เมฆอัลโตคิวมูลัส เมฆชนิดนี้นะครับ เป็นเมฆที่มีก้อนสีขาว มีลักษณะคล้ายฝูงแกะ ลอยเป็นแพครับ มีช่องว่างระหว่างกันเล็กน้อย เมฆอัลโตสตราตัส เมฆชนิดนี้นะครับ จะเป็นเมฆที่มีแผ่นหนา ส่วนมากมักจะมีสีเทาครับ เนื่องจากบังแสงจากดวงอาทิตย์ไม่ให้ลอดผ่าน และเกิดปกคลุมท้องฟ้าเป็นบริเวณที่กว้างมาก หรือปกคลุมท้องฟ้าทั้งหมด เมฆจำพวกที่สามนะครับ เมฆชั้นสูง เมฆจำพวกนี้เป็นเมฆที่เกิดขึ้นที่ระดับความสูงมากกว่า หก กิโลเมตรขึ้นไป แบ่งออกได้เป็น สาม ชนิดนะครับ ดังนี้ เมฆเซอร์โลคิวมูลัส เมฆชนิดนี้นะครับ จะเป็นเมฆที่มีสีขาว เป็นผลึกน้ำแข็ง มีลักษณะเป็นริ้วคลื่นเล็กๆ มักจะเกิดปกคลุมท้องฟ้าเป็นบริเวณกว้าง เมฆเซอโรสตราตัส เมฆชนิดนี้นะครับ จะเป็นเมฆที่มีแผ่นบาง สีขาว และเป็นผลึกน้ำแข็งเช่นกันครับ ปกคลุมท้องฟ้าเป็นบริเวณกว้าง โปร่งแสงต่อแสงอาทิตย์ บางครั้งนะครับ ก็จะเกิดการหักเหแสงทำให้เกิดดวงอาทิตย์ทรงกลด หรือพระจันทร์ทรงกลดครับ เมฆเซอรัส เมฆชนิดนี้นะครับ จะเป็นเมฆที่มีริ้วสีขาว รูปร่างคล้ายขนนก เป็นผลึกน้ำแข็งครับ มักจะเกิดขึ้นในวันที่มีอากาศดี ท้องฟ้าเป็นสีเข้ม ต่อมาเมฆจำพวกที่สี่นะครับ เมฆแนวตั้ง เป็นเมฆที่ก่อตัวในแนวตั้ง ซึ่งทำให้เมฆมีความสูงจากฐานถึงยอดเมฆ กินระดับความสูงตั้งแต่เมฆชั้นต่ำจนไปถึงเมฆชั้นสูง มีสองชนิดนะครับ ดังนี้ เมฆคิวมูลัส เมฆชนิดนี้นะครับ ลักษณะเป็นเมฆก้อนหนา มียอดมนกลมคล้ายกระหล่ำดอก ส่วนฐานมีสีค่อนข้างดำ ก่อตัวในทางแนวตั้ง กระจัดกระจายเหมือนสำลี ถ้าเกิดขึ้นเป็นหย่อมๆ หรือลอยอยู่โดดเดี่ยวแสดงถึงภาวะอากาศดีครับ เมฆคิวมูโลนิมบัส เมฆชนิดนี้นะครับ เป็นเมฆก้อนใหญ่ รูปร่างคล้ายภูเขาใหญ่ เป็นเมฆหนา แล้วก็มีฟ้าแลบแล้วก็ฟ้าร้อง มักจะมีฝนตกลงมาด้วยครับ เราเรียกเมฆชนิดนี้ว่าเมฆฟ้าคะนอง
ไรบ้างคะน้องๆ ไปพบกับพี่นักอุตุนิยมวิทยาในวันนี้ ได้สาระดีๆเกี่ยวกับการเกิดเมฆ หมอก และฝนกลับมาเยอะแยะเลยใช่ไหมคะ แถมในช่วงท้ายยังได้ทำการทดลองสนุกๆอีกต่างหาก ได้เวลาของการสรุปความรู้ของคาบเรียนนี้แล้วล่ะค่ะ เราไปสรุปพร้อมๆกันเลยนะคะ ว่าวันนี้เราได้ความรู้อะไรบ้าง เมื่อน้ำได้รับความร้อน จะระเหยกลายเป็นไอน้ำอยู่ในอากาศ เมื่อไอน้ำลอยสูงขึ้นไปจนกระทบกับอากาศที่เย็นกว่า ก็จะควบแน่นเป็นละอองน้ำเล็กๆลอยอยู่ในอากาศ ละอองน้ำนี้หากลอยอยู่เหนือพื้นดินจะเรียกว่าหมอก แต่หากอยู่ในที่สูงจะเรียกว่าเมฆ และหากเมฆอยู่ในสภาวะที่เหมาะสม ก็จะตกลงมาเป็นฝนค่ะ วันนี้เราก็ได้ทราบกันแล้วนะคะ ว่าเมฆ หมอก และฝนนั้นเกิดขึ้นมาได้อย่างไร น้องๆอย่าลืมติดตามดูนะคะ ว่าคราวหน้าเจมส์จะพาพวกเราไปเรียนรู้อะไร เกี่ยวกับลมฟ้าอากาศอีกบ้าง